สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ โอ้ยวันนี้แบบกว่าภูมิจะมาอัดคลิปได้ คือช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะคะ เพราะว่างานประจำค่อนข้างจะยุ่ง แล้วก็อ่างานเยอะอะค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยวันนี้ภูมิจะพามาดูเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆอ่าหลายท่านนะคะ ที่สอบถามภูมิเข้ามาทางอ่าเพจ Facebook นะคะ บ้านสวนน้องภูมิอะค่ะ ว่าอ่าเพื่อนๆเนี่ยอยากนำพรมญี่ปุ่นนะคะ มาปลูกเลี้ยงแบบว่าบนดินอะไรแบบนี้ค่ะ จะแบบจะทำยังไง จะสามารถปลูกเลี้ยงได้ไหมนะคะ อันเนี้ยภูมิก็มาถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นใต้ต้นโมกนะคะ ที่ภูมิปลูกต้นโมกเอาไว้นะคะ ที่เขาจะอยู่ตรงตามกำแพงบ้านนะคะ เป็นแบบบังตาหรือว่าให้มันบ้านมันเขียวๆนะคะ แล้วก็ตอนนั้นนะคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะคะ เขาเป็นไม้พุ่มนะคะ เป็นต้นขาไก่อะค่ะ ก็จะแบบเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพียแป้งเยอะมากเลย ภูมิก็เลยถอนทิ้งไปอะนะคะ ตอนนี้ก็เลยเอาน้องพรมญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาจะเป็นแบบไหลแบบเล็กๆอะค่ะ ตอนที่อันนี้เขาเริ่ม เขาเริ่มโตแล้วนะคะเนี่ย เขาจะเป็นไหลแบบว่าเล็กๆนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจะเป็นไหลประมาณเล็กๆนิดๆแค่เนี้ยค่ะ แล้ว เอ่อ ภูมิก็ไม่ได้เอาไปเลี้ยงในกระถางนะคะ เพราะว่าปักใส่กระถางไม่ไหว ภูมิก็เลย เออ เอามาแบบปักๆลงที่เนี่ยค่ะ เตี้ยที่พุ่มใต้ต้นโมกนะคะ อันนี้ก็มีหลายพันเลยนะคะตรงนี้ อันนี้จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็น อ่า Ruby Red Ruby Red Days นะคะ ตัวนี้ เนี่ย อันนี้ให้เพื่อนๆดูว่าเวลาถ้าเราเลี้ยงในกระถางใช่ไหมคะ เขาก็จะมีกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ อ่า ปุ๋ยออสโมโคสอะค่ะ เขาก็จะแบบเหมือนโตดีใบใหญ่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเอามาเลี้ยงบนดินแล้วอะค่ะ เขาจะมีพื้นที่เนี่ยค่ะ จะมีพื้นที่ดูอย่างต้นนี้นะคะ อันนี้ต้นเล็กๆ อันเนี้ยคือความสมบูรณ์ของหนึ่งต้นนะคะ ถึงเขาจะเป็นแบบว่าต้นเล็กๆ จะให้เทียบกับก้อนหินนะ เนี่ย ต้นเขาเล็กนะคะ แต่ว่านี่เขามีดอกด้วยนะ ตัวนี้ชื่อบรูไนนะคะ คือแม้ว่าจะเป็นแบบต้นเล็กๆแค่นี้ค่ะ แต่เขาก็ เขาก็มีดอกนะ เนี่ยให้ดูดอกด้วยแหละ นี่เห็นไหมคะ เขามีความสมบูรณ์ในตัวต้นของเขาอยู่นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอะจะไม่แตกใบใหญ่ แต่บูไน บูไนนี่เขาเป็นพันธุ์แคะอยู่แล้วนะคะ ใบก็จะเล็กอยู่แล้ว เขาจะไม่ ไม่โต ไม่โตใหญ่เท่ากับการอยากแตกไหลนี่นะคะ เนี่ยเขาจะอยากแตกไหลมากกว่าที่จะเป็นต้นที่เป็นแบบเป็นทรงใหญ่ๆอะค่ะ เนี่ยเขาจะแบบเป็นเนี่ยมีใบซ้อนใบมีตุ่มดอกเห็นไหมคะ แล้วก็พื้นที่เขามีพื้นที่ให้เลื้อยอะค่ะ เหมือนให้เลื้อยให้แตกไหลไป เขาก็จะแตก แตก แตกไหลออกไปแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ปัก อันนี้เขาปักลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลย นี่ นี่ไล่มาเรื่อยๆนะคะ จากเส้นนี้มา เนี่ย มามีตรงนี้อีกหนึ่งไหลนะคะ เขาก็จะไปของเขาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็นี่แตกไปอีกไหลหนึ่งตรงนี้ อันนี้คือเขาต้นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือ อันนี้คือต้นแรกที่ภูมิปักไปนะคะ แล้วเขาก็แตกไหลออกมา นี่ก็แตกไหลออกมา นี่ก็แตกไหลออกมานะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นไหลเขา เนี่ยค่ะ เขาก็แตกมาแล้วก็ปักลงดินนะ เนี่ย ก็เขาก็จะไปเรื่อยๆของเขาแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ภูมิก็ปักไปแล้วเขาก็ค่อยๆโตนะ นี่ก็ใบกำมะหยี่มาก เนี่ย นุ่มมากเลยนะคะ นี่ดอกสีแดง ใบกลมนะคะ ก็น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกับพันธุ์นี้แหละ Ruby Red Days นะคะ เพียงแต่ว่าต้นนี้เขาใหญ่กว่า น่าจะเป็นไหลที่ใหญ่กว่านะคะ หรือว่าตรงมุมนี้โดนแดดมากไป เขาก็เลยจะแดงกว่านะคะ นี่น้องกาแฟนะคะ น้องกาแฟดอกสีชมพูนะคะ ต้นนี้ นี่เขาก็มา อันนี้ลิเลมอนนะคะ ลิเลมอน เขาก็มีดอกอยู่เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้แก๊งลิเลมอน นี่ค่ะ นี่ก็มี นี่ <laughs> อยู่มุมนี้ก็มีนะคะ เนี่ย เขาก็จะไปของเขาเรื่อยๆนะคะ นี่ เนี่ย บรูไนนะคะ บรูไนเนี่ยเป็นพันธุ์ดอกม่วงที่ค่อนข้างเลี้ยงยากนะคะ เพราะว่าเขาจะแบบเป็นที่โปรดปรานของเพลี้ยแป้ง แล้วก็เขาจะเป็นพันธุ์แคะด้วยนะคะ ด้วยความที่ใบเล็กๆ แล้วก็เพลี้ยแป้งก็ขึ้นบ่อยอะไรแบบเนี้ย ก็ดูดน้ำเลี้ยงไป เขาก็จะแบบเหมือนฟุบบ่อย เหี่ยวบ่อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างเลี้ยงยากนิดนึง แต่ถ้าเลี้ยงได้แล้วดอกเขาจะเป็นดอกใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ นี่น้องกาแฟ นี่นะคะ สีชมพู น้องกาแฟจะเป็นดอกสีชมพู เนี่ยเขาก็จะมีความแบบสมบูรณ์ในตัวต้นของเขานะคะ แม้ว่ามันจะเล็กๆอย่างเงี้ย คือภูมิชอบมานั่งดูนะ คือมันน่ารักมากเลยนะ ดูเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ เนี่ย เขาอยู่แบบเนี้ย น่ารักแบบ เนี่ย น่ารักมาก คือถ้าใครมีพื้นที่ที่เป็นพื้นดินนะคะ แบบจะเป็นใต้ต้นไม้หรืออะไรแบบเนี้ย ก็คือเอา เอากรรไกรหรืออะไรแหลมๆนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็เอาไหลน้องเขาปักลงไปแค่นั้นนะคะ ก็ขึ้นแล้ว ขึ้นง่ายมาก อันนี้คือภูมิไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็จะมีพวกแบบเศษกาบมะพร้าวสับอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาทิ้งทิ้งไว้ นะคะ นี่ก็เป็นพวกขยะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> นี่อันนี้ก็น่ารักแบบเนี้ย ปุยปุยนะคะ แบบเนี่ย ปุยปุยแล้วใบเล็กๆแบบ เนี่ยแบบ น่ารักจริงๆนะ อยากให้มาเห็นแบบของจริงมากเลยอะค่ะ เนี่ย นะคะ นี่เป็น อ่า Tropical Topaz นะคะ อันนี้ดอกเหลือง อันนี้เป็นดอกเหลืองนะคะ อันนี้เป็นลูกผสมนะคะ ลูกผสม เขาจะมีใบเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วเหลือบเหลือบม่วงอะค่ะ เนี่ย นะ ก็ยังไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่ แต่ว่านี่เขาก็จะโตประมาณนี้นะคะ แต่เขาจะชอบแตกไหลกันมากกว่า ถ้าเกิดว่าเอามาเลี้ยงบน บนดินนะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบนดินแท้ๆเลยนะ เป็นดินจาก ที่เอามาลงไว้เพื่อปลูกต้นโมกนะคะ นี่แก๊ง อันนี้ อันนี้ช็อกโกแลตครีมนะคะ หรือว่าช็อกโกแลตพิงค์นะคะ ใบเขาจะเป็นสี สีออกแบบว่าน้ำตาลหรือดำๆมันๆเงาๆแบบนี้นะคะ ดอกเป็นสีชมพู นี่อันนี้ก็เป็นตัวไอ้กำมะหยี่ต้นเดียวกับต้นนี้ค่ะ เนี่ย อืม ชอบนะตรงนี้ภูมิชอบมานั่งดู คือปักแล้วมันน่ารักอ่ะ เนี่ยภูมิจะคัดแบบพวกไหลเล็กๆอะค่ะ ไหลแบบ เล็กๆเล็กๆเนี่ยมาปักนะคะ อันนี้ อันนี้ที่ตอนที่ปักเนี่ยไหลก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะ นี่คือเขาเริ่มแบบโตแล้วนะ อันนี้ปักมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้น้องกาแฟเห็นไหมคะ เนี่ยมีความสมบูรณ์ในต้นเนี่ยแค่นี้แหละ แต่มีดอกนะ เนี่ย ถ้าเทียบกับก้อนหินเนี่ยค่ะ เล็กนิดเดียวเอง แต่มีดอก ก็คือก็แยกออกไปเป็นต้นๆไปนะคะ เนี่ยแบบ อืม ช็อกโกแลตครีม นะคะ นี่น้องจะออกม่วงๆ อ่า อันนี้ อันนี้ คามิโอนะคะ นี่คามิโอ อืม เนี่ย เหมือนเขาชอบตรงนี้กันนะ เนี่ย นี่นะคะ นี่ อันนี้จิมคานาเดียนนะคะ อันนี้เป็นสีชม ดอกสีชมพูลายจุดนะ เนี่ย อืม อันนี้ Tropical Topaz นะคะ อันนี้ดอกเหลือง ดอกเหลือง นี่ อันนี้ลีเลมอน ตัวนี้นะคะ มี Pink Panther ด้วย นี่ อันนี้ Pink Panther นะคะ ดอกสีชมพูเนี่ย Pink Panther นี่น้องกาแฟนะคะ ดอกสีชมพู นี่ เขาก็จะอยู่แบบเนี้ย โอ้ น่ารักนะ คือถ้ามีพื้นดินลองมาปักแบบนี้ดูนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นน้องใจแอน น้องภูมิเรียกใจแอนนะ ภูมิไม่รู้ชื่อเขาเหมือนกันนะคะ ที่เป็นดอกสีแดงนะคะ อันนี้ภูมิเอาไปปักลงในกระถางยาว แล้วเขาก็ โอ้โห เป็นกอแบบว่าเป็นยักษ์เลยอะค่ะ ดอกสีแดงออกดอกเยอะด้วยนะคะ นี่ แต่พอเขามาอยู่อย่างนี้เขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เห็นไหมคะ อืม เขาจะแบบว่าชอบแตกไหลกันมากกว่า เนี่ยนะ น่ารักดีนะคะ ชอบ เอามาปลูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คือถ้าเป็นไหลที่แบบเหลือๆแล้วนะคะ แบบว่า เออ มันเยอะไปแล้วอะไรแบบเนี้ย เออ ก็มาปักแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เลเลมอน อันนี้ออกดอกไปหลายรอบแล้วนะ ภูมิไปถ่ายลงเพจด้วย แล้วเพื่อนๆก็เห็น อุ๊ย ทำไมดอกมัน ดอกมันเป็นสีชมพูแบบอูมๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็มาขอซื้อกันนะคะ ก็มาซื้อไปกัน ลีเลมอน แต่ตอนนี้ภูมิแบบ อ่า เหลือน้อยแล้วนะคะ พรมญี่ปุ่นที่เป็นล็อต ล็อตก่อนหน้าค่ะ เหลือน้อยแล้ว แล้วก็ อ่า เดี๋ยวภูมิอาจจะทำจำหน่ายเพื่อนๆใหม่นะคะ แต่ว่าก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ก็จะเหลือไม่ค่อยเยอะละ อันนี้ก็มีจิมจุดนะคะ จิมคานาเดียน ต้นนี้ ไปแอบอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย นะ นี่ก็จิมคานาเดียน สีชมพูลายจุดนะคะ นี่ก็เป็นดงลิเลมอน นี่ อันนี้น้องกาแฟเนี่ยค่ะ มีตุ่มดอกด้วย ตุ่มดอก เนี่ยนะคะ เนี่ยผมก็จะปลูกประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยว อ่า ตรงนี้น้ำท่วมด้วยนะคะ จะบอกว่าเวลาฝนตกอะค่ะ อ่า น้ำก็จะท่วมแบบท่วมเอ่อ เอ่อขึ้นมาเลยนะคะ ก็ไม่ตายนะ <chuckles> เหมือนเขาปรับสภาพแบบแข็งแรงแล้วอะค่ะ ก็ไม่ตาย ก็คือน้ำท่วมก็ไม่ตาย <chuckles> เนี่ย แล้วใบแบบ เนี่ยใบสวยหมดเลยอะ เนี่ย ใบสวยทุกต้นเลยนะคะ เนี่ย เป็นต้นเล็กๆแบบจิ๋วๆเนี่ย ถ้าเทียบกับก้อนหินเนี่ย เนี่ย จิ๋วๆ น่ารักน่ารักตรงนี้ เวลาออกดอกก็น่ารักนะ แต่เขาก็จะผัดผัดผัดกันทยอยกันออกดอกอะไรแบบนี้ค่ะ อืม นี่เขาก็ออกไปหลายรอบแล้วนะ บรูไน นี่นะคะ เนี่ย พรมญี่ปุ่นก็เป็นอะไรที่ภูมิชอบมากเลยนะภูมิว่าเขาเป็นต้นไม้ที่แบบว่าหลากสีหลายสีสันแล้วดอกเขาก็ดูมุ้งมิ้งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตอนสมัยเราเป็นเด็กอะค่ะที่แบบตอนเช้าวันเสาร์เรามานั่งดูการ์ตูนโดราเอมอนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ พอเราเริ่มโตขึ้นเราก็เอ๊ะไม่ค่อยดูการ์ตูนแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราก็มีอย่างอื่นให้ทำนะคะ แต่มันก็ยังรู้สึก พอเลี้ยงอันนี้แล้วผมรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนได้เหมือนได้ย้อนย้อนวันเด็กวัยเด็กไปตอนที่สมัยเราดูการ์ตูนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีกิจกรรมอย่างอื่นให้ทำนอกเหนือจากการดูการ์ตูนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่จินตนาการนะคะ แต่ผมก็เออรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ มันน่ารักแบบคิคุดีอะค่ะพรมญี่ปุ่น คือทำไมภูมิถึงชอบพรมญี่ปุ่นมากภูมิรู้สึกว่าเขาเขามีความแบบว่าปรับเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมได้เหมือนเขาเป็นต้นไม้ที่แบบว่าเรารับรู้ได้อะค่ะว่าเขาแบบค่อนข้างมีชีวิตมากๆเลยอะค่ะ ดูอย่างแบบว่าเนี่ยดูอย่างต้นที่แบบภูมิเอาไปปักลงกระถางใช่ไหมคะเขาก็จะใหญ่ต้นก็จะใหญ่จะเป็นอีกทรงอีกแบบนึงเวลาเราเอาไปวางอีกที่นึงเขาก็จะมีสีดอกสีใบที่มันกลายไปเป็นอีกแบบนึงอะไรแบบนี้ค่ะแต่พอเอามาเลี้ยงลงดินเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นเหมือนอีกรูปลักษณะหนึ่งอะค่ะเนี่ยเป็นชั้นๆเล็กๆแตกลายไปปักไปปักอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นอีกแบบนึงมันคือปรับเปลี่ยนได้แบบไม่เบื่ออะค่ะภูมิก็เลยเออรู้สึกแบบเลี้ยงแล้วไม่ไม่เบื่อนะคะพรมญี่ปุ่นก็สำหรับวันนี้นะคะบ้านสวนน้องภูมินะคะก็ภูมิก็ลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะวันนี้ก็มาแชร์นะคะการปลูกเลี้ยงบนดินนะคะก็คือพรมญี่ปุ่นเลี้ยงบนดินได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเลี้ยงบนกระถางอย่างเดียวนะคะสำหรับบ้านภูมิถ้าเกิดเอามาเลี้ยงลงดินเขาก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะก็เป็นดินที่อยู่ใต้ต้นโมกทั่วไปธรรมดาเลยนะคะก็คือแค่เอาไหลเขาที่ภูมิเคยแชร์คลิปปักชำไหลอะค่ะก็เพื่อนๆตัดไหลพวกนั้นนะคะมาจิ้ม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 ปักลงดินไปนะคะแล้วก็รอเวลานะคะให้เขาเติบโตอันนี้ของภูมินี่ก็คือหลายเดือนเหมือนกันนะคะประมาณอ่าสักอันอันนี้อันนี้นี่น่าจะสักประมาณสามเดือนได้แล้วมั้งคะเนี่ยภูมิเอาจากไหลแบบเล็กๆเลยนะคะมาปักแบบเล็กมากเลยอันนี้ต้นเขาสมบูรณ์แล้วนะคือที่ภูมิเอามาปักมันเล็กกว่านี้อีกนะคะตอนที่เอามาปักเนี่ย แล้วภูมิก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะ เวลาภูมิรดน้ำต้นโมกก็คือก็รดสาดน้ำอะไรลงไปทั่วไปปกติเลยค่ะ เขาก็เติบโตเองนะคะ อันนี้ ค่ะ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขในการปลูกเลี้ยงต้นไม้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมบ้านสวนของภูมิด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ